Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาตุรกีระดับ A หนึ่ง บทที่ ห้า หมวดอักษร H ถึง M กันค่ะ Harf ตัวอักษร letter Hazırlık การตระเตรียม preparation Haziran มิถุนายน June Hece พยางค์ syllable Heyecan ความตื่นเต้น excitement İlkbahar ฤดูใบไม้ผลิ spring Kasım พฤศจิกายน November Kaza อุบัติเหตุ accident Kış ฤดูหนาว winter Kurum องค์กร organization Kutlama การเฉลิมฉลอง celebration Kültür วัฒนธรรม culture Marş เพลงสรรเสริญ anthem Mart มีนาคม March Mavi สีฟ้า blue Mayıs พฤษภาคม May Mevsim ฤดูกาล season Mezuniyet การสำเร็จการศึกษา graduation Milli ชาติ national Mola พัก break Mor สีม่วง purple ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับช่อง I C S T กับ Zim นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอต่อไป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันค่ะ Hoşça kalın.